สวัสดีครับทุกคน วันนี้เกษตรฟาร์มพามาดูลูกหมูหย่านมเมื่อกี้ ทุกตัวนี้อายุ 25 วัน เราหย่านม 3 แม่เนาะ ได้ 36 ตัว อาหารก็ให้เบอร์ 1ผสมนมอยู่เนาะ เริ่มหัดกินอาหารเม็ดแล้ว ลูกหมูเราไม่ค่อยเสมอกันเนาะ เพราะว่ามันต่างแม่ บางตัวก็ใหญ่ บางตัวก็เล็ก เราไม่มีคอกเยอะ เรามีคอกเดียว คอกหย่านมเนาะ เราก็ใส่รวมกันเลย ตอนแยกขายค่อยจับตัวใหญ่ออก ตัวเล็กเอาไว้ <laughs> กำลังตื่น หาแม่ไม่เจอ โอ้โอ้โอ้ตื่นไปไหน โอ้ยโอ้ยวิ่งไปไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวเล็กๆก็น่ารักอยู่เนาะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งที่ไม่หย่านม รอยาอีก 2 วันหน้า อีก 2 วัน 3 วัน พาไปดูอีกฝั่ง นี่ครับ ฝั่งนี้ยังไม่พร้อมหย่า ตัวเล็กอยู่ เล็กมาก ตัวเท่าแขนอยู่ รออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแหละ ไม่อีก 3 วัน 4 วันก็หย่าได้แล้วนี่ เพราะว่าน้องๆเขากินอาหารเก่งมาก กินแล้วก็นอน นี่ ตัวนั้น หลับก็ยังกินนมอีก คาบนม หลับคานม โอ้ยอันนี้ยังอีกประมาณ 2 อาทิตย์กำลังกินนมอยู่ อันนี้เป็นนมผง ยังไม่มีอาหารผสมนะ เป็นนมผงเฉยๆ ปกตินมนี้จะผสมกับน้ำให้กินนะ แต่ว่าน้ำนมแม่เขาดีแล้ว เลยให้กินนมผงอย่างเดียว นมผงผสมยา แก้ท้องร่วง เพราะว่าหมูน้อยจะชอบท้องร่วงมากเลยอากาศหนาว เอ้ยจำมั่มแท้ นั่นรอยตอนหำ ตอนไข่ <laughs> รอยตอนอยู่เหมือนกัน ฝากน้องใหม่ด้วยครับผม น้องใหม่หัดทำคลิป เกษตรฟาร์มเซราะกราวฝากตัวด้วยครับผม ช่วยส่งกำลังใจให้เพื่อได้ทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ